มาถึงเรื่องที่หลายคนสงสัยว่า ถ้าเรามีเงินสดหรือมีทองคำอยู่เนี่ย แล้วถ้าเราไม่อยากเก็บเป็นก้อนเฉยๆ ไม่อยากฝากธนาคาร อยากให้มันงอกเงยแบบค่อยเป็นค่อยไป แถมยังได้เงินกลับมาใช้เรื่อยๆ มันมีอะไรบ้างนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการลงทุนแบบเน้นปันผล หรือ dividend investing กันครับ ฟังดูเหมือนเป็นศัพท์ยาก แต่จริง ๆ แล้วมันก็คือการลงทุนในสินทรัพย์ที่จ่ายเงินส่วนแบ่งกำไรคืนให้เราเป็นระยะระยะนั่นแหละครับ เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนเราปลูกต้นไม้ที่นอกจากจะให้ผลผลิตแล้ว ยังมีน้ำหยดลงมาให้เราดื่มกินได้เรื่อยๆ นั่นเอง แล้วการลงทุนแบบปันผลเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หลักๆ เลยที่คนนิยมกันก็จะมีอยู่ 3 แบบที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ หุ้นปันผล หรือ dividend stocks อันแรกเลยหุ้นปันผลนี่คือตัวท็อปของสายนี้เลยครับ ลองนึกภาพแบบนี้ เราไปซื้อหุ้นบริษัทหนึ่งมา แล้วบริษัทนั้นเขาทำกำไรได้ดี เขาก็เอาเงินส่วนหนึ่งที่ได้มาเนี่ยมาแบ่งให้ผู้ถือหุ้นแบบเราไงครับ ข้อดีก็คือ ถ้าเราเลือกถูกตัวนะ เราก็ได้ทั้งเงินปันผลเป็นกอบเป็นกำ แถมมูลค่าหุ้นยังอาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกด้วย เรียกว่าได้ 2 ต่อเลยทีเดียว แต่เรื่องความเสี่ยงเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ เพราะบางทีบริษัทที่เราลงทุนไป อาจจะเจอวิกฤตเศรษฐกิจ หรือปัญหาภายในบริษัทจนทำกำไรได้น้อยลง หรือขาดทุน เขาก็อาจจะประกาศลดเงินปันผล หรือไม่มีปันผลเลยก็ได้ นอกจากนี้ราคาหุ้นมันก็มีขึ้นลงตามภาวะตลาดทำให้เงินต้นของเราอาจจะลดลงได้ ถ้าเราไปขายตอนราคาตกกองทุนรวมปันผล ทีนี้ถ้าเราบอกว่าไม่อยากเลือกหุ้นเองให้ปวดหัว ไม่อยากมานั่งดูว่าบริษัทไหนดี บริษัทไหนไม่ดี ก็มีตัวเลือกที่ 2 ครับ กองทุนรวมปันผล อันนี้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลย เพราะจะมีผู้จัดการกองทุนที่เก่งๆ คอยดูแลให้เราแทนครับ เขาจะเอาเงินของเราและของคนอื่นๆ ไปลงทุนในหุ้นหลายตัวทำให้ความเสี่ยงถูกกระจายออกไป ไม่ได้กระจุกอยู่ที่บริษัทเดียว ฟังดูปลอดภัยกว่าใช่ไหมล่ะครับ ใช่ครับ มันปลอดภัยกว่าการเลือกหุ้นเองแน่นอน แต่ก็มีความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกันนะ อย่างแรกคือเราต้องเสียค่าธรรมเนียมให้ผู้จัดการกองทุน เพราะเขาทำงานให้เราไง ส่วนอีกอย่างคือถึงแม้กองทุนจะกระจายความเสี่ยง แต่ถ้าตลาดหุ้นโดยรวมมันแย่มากๆ กองทุนก็อาจจะจ่ายปันผลน้อยลง หรือเงินต้นก็อาจจะลดลงได้เหมือนกัน อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน อันนี้น่าจะคุ้นเคยที่สุดครับ อสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน อันนี้ไม่ใช่การซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยนะ แต่เป็นการซื้อบ้าน คอนโด หรืออาคารพาณิชย์เพื่อปล่อยเช่าครับ ข้อดีนี่เห็นชัดเลย เพราะเราได้เงินค่าเช่าทุกเดือน เหมือนมีรายได้ประจำ แถมที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ที่เราถืออยู่ ก็มีแนวโน้มที่จะมีราคาสูงขึ้นในอนาคตอีกด้วย แต่ความเสี่ยงนี้ก็หนักไม่ใช่เล่นเลยครับ อย่างแรกคือต้องใช้เงินก้อนใหญ่มากๆในการลงทุน แถมยังต้องหาผู้เช่าให้ได้ตลอดเวลาด้วยนะ ถ้าหาไม่ได้ก็กลายเป็นว่าเราต้องจ่ายค่าดูแลเองฟรีๆเลย นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ จุกจิกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมแซม ค่าส่วนกลาง หรือแม้กระทั่งความเสียหายที่ผู้เช่าทำเอาไว้ ก็ต้องรับผิดชอบเองอีก เรียกว่าต้องปวดหัวกับเรื่องหุ้นไม่เว้นแต่ละวันเลยแหละครับ สรุปง่ายๆ การลงทุนแบบปันผลไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน หรืออสังหา มันก็มีข้อดี ข้อเสีย มีความเสี่ยงแตกต่างกันไปตามแต่ละชนิดนะครับ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่าย ๆ แบบไม่มีความเสี่ยงเลย เพราะฉะนั้นก่อนจะตัดสินใจลงทุนอะไรก็แล้วแต่ ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะ เอาล่ะ วันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนละกันครับ ว่าแล้วก็ไปลุกขึ้นยืนแล้วเดินยืดเส้นยืดสายหน่อยดีกว่า อย่าปล่อยให้ตัวเองนั่งนานจนเกินไปนะ จะได้แข็งแรงพร้อมลงทุนและใช้ชีวิตต่อไปแบบไม่ต้องกังวลครับ